โอ้ยฉุนฉุน ก็จะเป็นตาแสบเนาะ อันนี้คือจะผัดสตอใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพนักงานปอกสตอของเรานะคะ
ผมนะ ผมกินผมล้างแล้วผมกินได้นี่ด้วยเลยนะ ใช่ ถ้าสดๆเนี่ย กินเป็นผักเนี่ยนะ เคยเห็นร้านอาหารปักใต้ไหมฮะ อย่างนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราเก็บไว้ทำอาหารเนี่ยเราก็แกะอย่างนั้นนะถูกแล้ว แต่ว่าถ้าจะกินสดอย่างนี้เลยครับกินกับน้ำพริก
ล้างให้สะอาดเนาะ
เนี่ย
อ๋อพี่เจ้ากินทั้งเปลือกเงี้ย
เออ อร่อยจะตาย
<laughs>
โอ้โหพี่ชอบ
มันทำให้รส
เข้าใจว่ากินทั้งเยื่อ
เอาลองไม่เอาลองหั่นแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะกินกับแจ่วบอง
แต่ต้องล้างสะอาดสะอาดหน่อย
กินกับแจ่วปลาร้า กินกับแจ่วบอง
หั่นไว้ให้เขาหน่อยแล้วก็ล้างสะอาดหน่อย
เออ จริงกินสดๆรับรองว่าไม่
ว่าอย่างนี้
กลิ่นจะไม่เหม็น
ถ้ากินเปลือกมันอ่ะมันจะลดความเหม็นลง
เห็นไหมนี่ศาสตราจารย์เห็นป่ะ
อ่า
เออ
บอกว่าอย่างนั้น
มันค่อนข้างจะขัดกับบุคลิกเหมือนกันเนาะ
แต่ถ้าเราจะเอาไว้ทำอาหารเราต้องแกะ
ค่ะ
อ้าวก็เย็บปักถักร้อยได้นะครับใช่ไหมพี่โนะ
ค่ะ ถึงเราจะเป็นผู้ชายร่างแมนนะคะแต่เราก็แกะสตอเป็นนะคะ
โอ้โห
โอ้ได้ตั้ง2 จานน่ะโอ้โห
เดี๋ยวแล้วจานนั้นทำไมมันเล็กอย่างนั้นน่ะ ฮะ
คนตัวใหญ่ใช้จานเล็ก
มันยังไงวะเนี่ย
ปริมาณ
เออ
กินเลยไหมกินเลยไหมโอ้โหหิวข้าวแล้วอ่ะ
กินเลย เรากินก่อนช่างเลยเนี่ยเอา
โหน่ากินมากผัดใส่หมูสับก็ดูดีมากเลยนะ โอ้โห หมูมากกว่าสตอ จริงๆสตอต้องมากกว่าหมูเหรออะไรแพงกว่ากัน
แน่ เขาเรียกว่าพบกันครึ่งทาง ระหว่างสตอกับแจ่วบอง นะฮะ ใต้กับอีสานมาเจอกันที่เมืองเพชรนี่ พบกันครึ่งทางครับนี่แจ่วบองปรุงสุก ป๊าบ แล้วก็สตอครับสตอถ้ากินเป็นผักนะฮะผมแนะนำลองดูนะครับกินทั้งเปลือกครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้อร่อย อันนี้ไม่ได้อุตรินะ ผมเคยเห็นไปร้านปักใต้อะ เป็นอย่างเงี้ย มันจะมีความฝาดนิดหน่อย รสชาติของเม็ดสตอม แล้วก็เฮ้ยทำไมมันเข้ากันจังอ่ะ
มันมีฝาดตัดกับความ
กินกับแจ่วปลาร้า ถ้าใครยังไม่เคยลองดูนะ เนี่ย
ข้าวเหนียวกับสตอ มันจังไดแม่ครัว
เนี่ย เข้ากันจัง สวนเรามีปลูกไว้แล้วนะพี่โน รู้สึกจะมีอยู่3ต้น
ให้ลูกหมดแล้ว
ยังต้นสูงริบลิ่วแข่งกับต้นไผ่
<laughs> มันอายุมันเยอะแล้วนะจริงๆนะ
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าไม่รู้มันจะให้ผลผลิตเมื่อไหร่นะฮะถ้าให้ผลผลิตเนี่ยเราจะไม่ได้ซื้อแล้วนะ พวกเราทุกคนชอบกินสตอมากก็เลยปลูกเอาไว้ เข้ากันกับแจ่วบองเสยพี่น้อง
ข้าวเหนียวแจ่วบองกินกับสตอปะ
เข้ากันเสยวะ
ผู้ใดพากินเนาะบัดนี้
แซ่บผักลองเบิ่ง
มาอีกหนึ่งคันแล้วจ้า รถขนแผ่นปูนสำเร็จนะคะเขาเรียกว่าแผ่นพื้นสำเร็จนะคะ เดี๋ยวแผ่นพื้นสำเร็จเนี่ยเขาจะมีบริการยกลงให้ด้วยนะคะเพราะว่าค่อนข้างหนักต้องใช้เครนยก ตอนนี้แผ่นปูนสำเร็จก็กำลังถูกลำเลียงลงมาจากรถนะคะใช้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ คำว่าปูนสำเร็จคืออย่างน้อดิ
พื้นสำเร็จครับหมายความว่า
อ๋อพื้นสำเร็จ
ถ้าเราทำโครงสร้างเทคานแบบนี้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องเทปูน ความจริงก็เทแต่ว่าเทเอาไว้สำหรับปูกระเบื้อง แต่ว่าเราจะใช้พื้นสำเร็จที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยก่อนเพราะว่าพื้นสำเร็จเนี่ยเห็นไหมฮะ ไซส์ในของพื้นสำเร็จนั้นมาตรฐานก็คือ มันจะมีเหล็กสอดอยู่ข้างใน นะครับมีความแข็งแรง นะครับมีความแข็งแรงแล้วก็ปูลงไปเลยเสร็จเร็ว แล้วก็พอปูเสร็จเรียบร้อยจับระดับเสร็จเรียบร้อย เราถึงจะเทปูนเพื่อ ปูกระเบื้องแค่นั้นเอง
ตอนนี้แผ่นปูนเสร็จลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกไซส์ถูกอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือการเอาเข้าไปปิดพื้นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปิดพื้นกันนะคะ มีคนงานอยู่ทั้งหมดนะคะ4 คน คนงาน4 คนนี่รวมวิศวกรและโฟร์แมนนะคะ
ตุ้ยไปนะก่อน
แล้วก็มีแรงงานรายวันอีกหนึ่ง
เล่นมาตุ้ยไปนะเล่นมานี้เล่นมานี้
อุ้ยอันนี้คือปูเสร็จแล้วเหรอ พื้นอย่างนี้เลย
เอ้า
แต่ทางนู้นคือส่วนที่รถเข้าไม่ถึง
มาหาออกมาเลย
ระวังวางหน้ามือต้องระวังไม่ได้นะไม่ได้นะสงสัยถุงมือหนีบเลยนะ
ออกมา
ไปนะก็ไปนะก่อนเดี๋ยว
น้องที่ทำรายวันน่ะ
เอามา
ครับ
น้องที่ทำรายวันออกมา น้องที่ทำรายวันให้ช่างเขาทำ
ทำไม่เข้าพวกเขาเลยอ่ะ
พอ
โอ้
มาเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกิน
แจ๋ว
หืม ได้ยกยังอ่ะ
ยัง
แค่ยืนดูก็แจ้วนะ
คือ มันยกอะไรไม่ได้เลยเชื่อไหม
ใช่พี่โจ้
มันต้องรู้เทคนิค
ทำงานใส่ถุงมือแบบนี้ทำงานปูนเนี้ยถ้าหนีบแล้วมันหนีบผ้าเนี้ยมันจะเข้าเนื้อเลย
เหรอ
เอาผ้ามันติดเนี่ยมันหนีบเนี่ย
แล้วต้องทำยังไงคะช่างคะ
ต้องมือเปล่า
มาหา
ให้มัน
เดี๋ยว
ไม้มา
หนีบเหนือเขาเลย
เอาอะไร
ไม้
อ่ะ
เอาค่ะ
คอยส่งไม้เขาแล้วกัน
ทำไมอ่ะก็ถอดถุงมือสิจ๊ะ
ฮะ ถอดถุงมือไม่ได้
<laughs> เอามาแล้วค่ะช่าง ต้องลำเลียงมาทีละแผ่นนะคะ
พอระวังชนหัวเข้าเลย
เออระวังหัวเข่านะพี่พร
หนึ่งสอง
โอ้โห
หนึ่งสอง
หนักนะ
เดี๋ยว นี่ตะเลียน
พี่พรเบย์ให้ตรงข้านให้ตรงข้านมาที่พี่พรตอบเบย์ไปเท่าไหร่พี่
ไม่ให้ตรงคานเหรอ
เออ ไปเอาครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมันจะไม้นี่มันจะหัก
เดี๋ยว
ไม่หักไม่หัก
ไม่หัก
ไป
เดี๋ยวไม้ใส่ก่อนไม้ใส่อีกตัวหนึ่งก่อน
ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ ช่วยอย่างเงี้ยข้าง
เออ
ค่อยมีประโยชน์นะ
เออ
จบ
โอเค
คอยชักเข้าชักออกชักเข้าชักออก
เออ
เอา เดี๋ยวเบไป
หนึ่งสอง
โอ้ยชนเลยพลังเยอะจัง
ต้องยกหัวขึ้น ดินยกหัวขึ้น
เว้ยมันนี่เราจะ
ไปไป
เออ อีก ตลิน
ไปเลยไปเลย
อ๋อต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ให้ เดินหน้ามาก่อนทีนี้
ระวังระวัง
โอ้
ไอ้ไม้กลมๆนี่ก็ช่วย้ได้เนาะ
โอ ไม้กลมๆกลิ้งๆ
เอาชักเข้าชักออก เอาชักสิครับชักชัก
<laughs>
ชักไม่ใช่ชักไม้
ถ้าจะให้ลื่นไหลเดี๋ยวต้องเป็นเล็ก
เดี๋ยว
ดูไม้ไม่ได้ไม้มันกิ้งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้มันชักเดี๋ยว
ไม้มันกิ้งได้
ไม้มันชัก
เล็กมันบกิ้งได้
เดี๋ยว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  พี่พรต้องมาอย่างนี้หน่อยนะ โอเค
แห้งโคตร
เอาค่ะ อ๋อสำเร็จ
ชักไม้ครับ
ครับ
ชักชักชัก
ได้เลยครับ
โอเค
<laughs> ได้มีประโยชน์อยู่
มีประโยชน์
เราเห็นลายมาแล้ว3ลายแล้ว ลายของงานก็จะวางอย่างนี้
นี่นะพอ
ชิดกันเรียบร้อยแผ่นต่อไป
ยัง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หัวเขา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ชักไม้ชักไม้ มีคนทางแล้ว โคตรโล่ง
ไม้
โอ้
ต้องทำงานประสานกันเนาะ
เดี๋ยวนะ
ตะลันดึงมา
เดี๋ยว อาจารย์ฉลวย
กินข้าวแล้วหายไปเลยยังไง
อาจารย์ อาจารย์ฉลวย
เรียกทำไม
คือสองอันนี้ใช้เครื่องวางใช่ไหม
นะ
ใช้รถวางใช่ไหม
มีรถว่าง
อ๋อ เพราะว่ารถเข้าไม่ถึงเนาะ
ไปยืนตากแดดด้วยกันก็ดีนะ
แค่มายืนตากแดดก็ชื่นใจแล้ว
ยังไง ไม่พีระมิดเขาก็สร้างกันแบบนี้นะ ใช้ไม้กลิ้งเอาพีระมิดไม่ง่ายอย่างนี้หรอก พีระมิดใช้คนแบก
มาเรามี
เขาก็ใช้รอกเหมือนกันเนาะเราว่าเขาชักรอกกัน
เขาก็โบราณเขาก็คงอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เอานับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ้าวโว้ย
โอ้ทำไมแรงแท้ตะลัน
สอง
แรงดีนะ
แรงดีมากเลย
เห็นว่าเทพื้นทับ ทำไม่ได้ แรงดีอย่างนี้ต้องสร้างอีกสองหลัง
เดี๋ยว
อุ้ยจะมืดแล้วอะช่างยัง จะมืดจะค่ำแล้วช่างยังทำงานกันอยู่เลยอะค่ะ โอ้โห ดูสิไปตรวจงานดูสิ
เป็นไงเสร็จหรือยังท่านประธาน
เสร็จแล้วเขาไม่ให้พ่อพูด
ฮะ
เขารักไก่แล้วเขาไม่ให้พ่อพูด
เอา ไม่ให้พ่อพูดยังไงอ่ะ
เอา เขาทำเสร็จแล้วเขาทำเสร็จไปแล้วพ่อถึงมาพูด
เหรอ เอา
เขาก็เลยไม่ให้พูด
เหรอ โอ้มีห้ามไม่ให้พูดด้วย
เออ
โอ้
เรามันก็ต้องรักเป็ดรักไก่กันไปหน่อยว่างั้น
อ้าว มีไก่ให้รักด้วยเหรอแถวนี้
ช่างลาน
ขายไปหมดแล้ว ช่าง
ช่างลานกับช่างพร
รักไก่ เอาอีกแล้ว
ทางร้านอีกแล้ว
เอ อ อ้าวโอ้โหนี่เตรียมตั้งที่นั่ง ดื่มแล้วเหรอ โอ
อุ้ย บรรยากาศโอเค
้ โอ้โห
วันนี้ใช้งานได้เลยเหรอคะช่าง
โอ้โห
ได้เลยครับ
นั่งได้เลย
นั่งได้เลยครับ
เนี่ยกางเต็นท์นอนได้แล้วนะครับ
โอ้สบายเลยอ่ะ
ปูเสื่อนอนตรงนี้ได้เลยเนี่ย โอ้โหช่างเก่งมาก นี่ทั้งวันเลยนะช่างเก่งมากดูดิ โอ้
เอาแล้วลูกหลานก็มากันเต็มเลยเอายังไงเดี๋ยวก็ตกหลุมตกร่อง
มานั่งกินข้าวกันตรงนี้เลยไหม
<laughs> ให้คุ้มค่าเหนื่อยนะ โอ้โหทำยากนะเห็นขั้นตอนเขาแล้ว กว่าจะยกกว่าจะอึด
โอ้โห
กว่าจะขยับได้แต่ละก้อนเนาะ
ยก ขยับแต่ละชิ้นเนี่ยนะ
หนักจังเนาะ
ขยับไม่ได้เลยนะ เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ย หนักสุดโอ้โห
ต้องถามอาจารย์ถลุยว่าเคยคิดไหมคะว่ามาอยู่สวนแล้วจะลำบากขนาดนี้ เนี่ย
อาจารย์ถลุยบอกกูไม่ลาออกซะก็ดีนะ
เดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนอะไรลาออกอะไรยังไม่มีใครรู้นะเรื่องนี้
เนี่ยเขาลาออกจากงานแล้ว
ลาออกจากงาน
เขาบอกว่ามาลาออกแล้วมาอยู่สวนเขาบอกสุขสบาย ช่างสำลินช่างพร
ภรรยาเขาบอกเขา
ช่างสำราญบอกมาอยู่สวนสุขสบาย
มีคนป้ายยา
มีแต่มาชมนกชมไม้
อยู่กับความเขียว
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้มาให้แบกแผ่นหิน100 โล
แผ่นหินนี่ชิ้นหนึ่งน่าจะ100 กว่าโลมั้งเนี่ย
โอ้โห
200 โลคิดดู
จริงเหรอ 200เลยเหรอ
ผมยกนี่แบบ อยู่กับที่เลย
แผ่นเล็กๆเนี่ยนะ200 โล
โอ้โหเล็กอะไรล่ะคุณรัชนี
มันเหมือนไม้แป้นปีกไม้หนึ่งเนาะ
โอ้โหมันหนักจริง
โอ้โห
เป็นไงล่ะช่างอ่ะโอ้โห ช่างไม่มีแรงพูดเลยไหม
ไม่ต้องพูดหรอกค่ะให้คนที่ไม่ได้ทำอะไรพูดแล้วกันค่ะ
มองหน้าก็รู้ครับ
แต่สงสารอาจารย์ถลุยเนาะไม่รู้ใครไปป้ายยาบอกว่ามาอยู่สวนแล้วสบาย
ไม่รู้ผมเดินตามเขามาเฉยเลย
มีคนมาป้ายยาว่าอยู่สวนแล้วสบายอากาศดี
เอาแต่แข็งแรงไหมล่ะ ใช่ไหมช่างสำราญ
หมอหัวใจว่ายังไงคะ
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮีกำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮี
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า จนว่าแฟนแลนีรัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้
แฟนเลยปากิกเลยนี้